ฮัลโหล สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดแจ้งเตือนและกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ วันที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ day day เจ็ดสิบ เจ็ดสิบวันแหละ เปิดเป็นเจ้าของกิจการขายการ์ด เลาะเดินดมสอบไว้ซะ สอบ อืม ซื้อไป หาเงินจ่ายค่าลูกน้อง ของแท้ จ่ายเงินหา <laughs> หาเงินจ่ายค่าแรงลูกน้อง จบเลยห้าร้อย ห้าพันกูไม่มีวี่แววเลยเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อของอะไรเลยนะเนี่ย ยังไม่มีคนซื้อหรอ โอ้ซื้อ เอา ทักตากูไม่มัวนะ ไม่ไหวกับลูกลูกค้าละ กูเบื่อลูกค้าตัวเหม็นมากเลยเนี่ย ลูกค้าร้านกูแม่งมีครบเซตเลยนะเนี่ย โอเค สเปรย์กูเอาไปฉีดเล่นดีกว่า หนึ่งกระป๋องขายดีไม่ใช่ เป็นเพราะ ลูกค้าตัวเหม็น โยนทิ้งแถวนี้ได้ปะ ไม่ได้ ขอฝากไว้ก่อนนะ ไม่ได้ ทำไงวะเนี่ย เอ้ย ลูกค้าใจเย็น รอกูก่อน ตอนนี้สเปรย์ยังไม่หมด กูยัดไม่ได้ หมดยัง ยังไม่หมด โอ้ยตาย กูยังไม่ได้สุ่มการไม่ได้ทำหาอะไรเลย ลูกค้าไปแล้ว อ๋อ ยังไม่ได้ไป กูรอ รอสเปรย์หมด หรือว่าเราต้องซื้อเพิ่มจริงๆหรอวะ ถ้าจะซื้อน่าจะซื้อเครื่องใหญ่เลยปะ ไม่หมดด้วยเว้ย ทิ้งไม่ได้วางไม่ได้ กดอะไรไม่ได้เลย <laughs> กูก็เพิ่งรู้ตอนนี้แหละ การในนี้ในโซนที่วางขายก็จะหมดละ กูจะฉีดเล่นก็ไม่ได้ กูเปลือง กูเพิ่งฉีดไปตัวเหม็นนะ มึงนี่ใช่ไหมไอตัวต้นเรื่อง กูต้องไปรอคนตัวเหม็นเข้ามานะเนี่ย นี่ไงตัวเหม็นมาแล้วเว้ย สเปรย์จะหมดแล้วกูจะได้ยัดสักที ตัวเหม็นเข้าร้านเร็วๆยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าไปเร็วๆ คนไม่อาบน้ำ นี่ไงสุดท้าย สุดท้าย กูก็เปิดการ์ด เดี๋ยวของหมดเดี๋ยวค่อยซื้อทีเดียว ขี้เกียจซื้อหลายๆที ไม่มีเวลามาสุ่มการ์ดวิจี้ขายดีจัด สิบดอล อัพราคาสิบเอ็ด ราคาย่อมเยาจ้า ต้องขายแบบราคาหลักสิบแล้วแหละ ไม่งั้นเงินไม่เดินแน่นอนเลย อันนี้ก็ขึ้นราคาแล้ว นี่สิบเก้าไปเลยเลขกำลังสวย โอ้นี่ กูตกใจหมดถึงว่าราคาขึ้น โอ้โหนี่ก็กินกำไรเกินเหตุ แป๊บเดียวลูกค้าคัวไปเลยจ้า สามหนึ่งไปเลย โอ้ อืม คุณพี่คุณพี่ขายแพงเกินไปปะ คุณพี่กลับบ้านไปนอนเลยปะ ขายไม่ดูตาม้าตาเรือเลยคุณพี่ บางอันกูก็ขายถูกเกินไปเลยเนี่ยขาดทุนยับ เยินเสินเจิ้น กำไรนิดหน่อย กำไรนิดหน่อย สามสอง สามห้าเลย ถือว่าราคาขึ้นอยู่นะเนี่ย มาดูการ์ดก่อน <laughs> กูการ์ดมันขายไม่ออก ไม่ออกจริงด้วยเว้ย เปิดแม่งก่อนเลย มันก็เกลือนั่นแหละท่านผู้ชม ต้องวิ่งกอดลูกน้องก่อนเลย ไม่งั้นมันเอาของไปวาง แล้วเราก็จะไม่ได้วางของตอนที่มันขยัน ผิดปกติ เส้นดีดไง เส้นขยันดีด ลูกค้าเข้ามาเร็วๆ เข้ามาเรื่อยๆจ้า สิบดอลต่อชั่วโมง เจ็ดสิบเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ที่เจ็ดสิบเหรียญแล้วเหรอ เจ็ดสิบเหรียญต่อวัน หรือว่าบางอย่างมันขึ้นราคาแล้วเราไม่ได้กดเพิ่มขึ้นเปล่าวะ เราต้องเช็คก่อน เช็คราคาตลาดบ้านเมืองก่อน อืม นี่ไง ตรงนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ราคาขึ้นนะเนี่ย โอ้ อันนี้ก็ราคาขึ้น โอ้ยนี่ราคาขึ้นนิดนึง แต่กูก็อัพราคาอยู่แล้ว ดูดิ ขายกินกำไรแม่ง อู้ คุณพี่ คุณพี่ ซื้อครับคุณพี่ คุณพี่บอก ยินดีเลยจ้า ช่วงนี้ร้อนตัง เห็นว่ากูซื้อแม่งก็พากันมาขาย พวกมึงร้อนตังให้ลูกพวกมึงไปเติมโลหรอปะ แหม กูอยากจะแหมเลยขาย ขายโคตรแพง เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาของถูกมาเนี่ยของแพง ตอนนี้มาสุ่ม ไม่ห้าพันไม่ยอมเว้ย เออ ของจะไม่ซื้อต้อง ต้องโละสต็อกก่อน โละของให้หมด กูใช้สเปรย์ทั้งสองอัน ไม่หายเหม็นก็บ้าแล้ว อู้ เจ็ดสิบเอ็ดเหรียญเองเหรอวะ เอ็นเราก็นึกว่าเป็นพันเป็นหมื่น อึบ มา จะเอาอะไรเหรอเจ๊ โหเจ๊ เจ๊เอาของถูกมาแล้วของแพงอ่ะเจ๊ ผ่านก่อนนะ ผ่านก่อน อย่ามองหน้ากันอย่างนั้น ผ่านก่อน กูได้ตะกร้าเกลือ กูได้ตะกร้าเกลืออะไรของกูเนี่ย ต้องดูตรงนี้ก่อนมันให้อัพอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ตรงนี้ เอา อันนี้สีเหลือง อืม ไม่ได้หรอ โอ้ไม่ได้ด้วยเว้ย อันนี้สุ่ม Any Rarity ขายไม่ออกเลยอ่ะ มันแพงไปหรอคุณพี่ โอ้ซื้อ อะไรคุณพี่ต่ออีกเหรอ หนูให้เต็มที่นะสามห้า คุณพี่ไม่ซื้อก็กลับบ้านนอน โอ้ย กูอยากได้ อ่ะสามห้าแปดสามใช่ปะอ่ะซื้อ กำไรมานิดหน่อยเอง คุณพี่ก็ใจจืดใจดำเนาะ <gasps> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เจ็ดเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเป็นเศษสตังค์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮู้ กดดัน ขัวไปเลยคุณพี่ซื้อซื้ออะไรซื้อได้ซื้อไปเลย แปลว่าการ์ดบางการ์ดเนี่ยที่เราไม่ได้เล่นนานเนี่ยมันก็ราคาก็ลงแรงอยู่นะ วันนี้ถือว่าค่อนข้าง ขายดีเพราะเราไม่ซื้อ <laughs> เพราะเราไม่ซื้อของเอ้า สามทุ่มแล้วเหรอ เอาคุณพี่สามดอลถ้าถ้าถ้าสามดอลคุณพี่ไม่ขายก็คือกลับบ้านนะเอา คุณพี่ขายแล้วเนี่ย ให้ลูกค้าหมดร้านก่อน แล้วก็ปิดร้านจ้า ไม่ซื้อแต่มาขายการ์ด อ่ะให้ห้าดอลขายไหม กลัวร้อนตังค์ให้ลูกไปเติมเงินเอ้ยไม่ใช่ให้ลูกไปเติม Roblox แน่เลย อ่าหยิบอะไรได้หยิบไปเลยนะพวกพี่ ซื้อให้มันเยอะๆหน่อย เหมือนหาเงินให้แบบค่าเช่าค่า ค่าร้านเลย ตกวันละหกร้อยกับเจ็ดร้อยเหรียญอะ การ์ดไอ้พวกนี้ก็ขายไม่ได้ขายไม่หมด เดี๋ยวเปิดอยู่สองสองซองแล้วก็ ก็จบคลิปนี้แล้วนะจ๊ะ เพิ่มเพิ่ม ห้าพันมา การแลไม่มีเลย พี่ โอ้ my god เราจะได้กำไร พันห้าเลยนะ แต่ตังเราไม่มีคุณพี่หนูหนูหนูให้เต็มที่เลย สองพันสี่ คุณพี่ขายแล้วเนี่ย โอ้ my god คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย ขายของ โอ้ อ่าจบจริงๆแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ ลูกน้องบอกมึงมึงมึงไม่ปิดร้านกูหนีกลับบ้านละ บายบายจ้า